ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับไปลุย มา ดักรถพุ่มพวงมาดักตลาดเช้าอยู่ที่อ่า บ้านใกล้เลียนเคียงเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่อ่าเขาเอิ้นว่า บ้านพี่เมืองน้อง เดี๋ยวบ้ามีไปหาหมองจอดก่อนมองนี่ก็ตลาดเดี๋ยวบ้ามีผ้าชมเต็มๆครับมื้อนี้ อยู่กันโดนเติบเนาะครับเนาะพูนเจ๊ใหญ่เพิ่นมายิ้มเบ้ยๆนั่นพี่น้องเป็นคนยิ้มง่ายคือหยังตัวล่ะเดี๋ยว มื้อนี้จัดให้เต็มๆเนาะพี่น้องเนาะถามเขามาว่าตลาดอีกหมองหนึงที่เจ้าไปเป็นจังใดว่าซั่นขอเบิ่งแหน่ว่าซั่นปกติก็สิมีแผงอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ปกติสิมีแผงอยู่นี่ แต่มื้อนี้เพิ่นบ่ทันมาเฮามาเช้าโพดร้านค้ายังบ่เปิดเลยพี่น้อง พูนเบิ่งเพิ่นมาไต่หม้อแบตถ่าดิเดี๋ยวนี้ ลูกค้าเพิ่นบ่ธรรมดาพี่น้องผม
ลูกค้าว่า ใส่แว่นตา
อืม ได้ไอตลาดของคุณพ่อนี่ไปเอามาจากทรายมูลหรือกุดซุ่มครับ
กุดซุ่ม
อำเภอกุดชุมพี่น้องทรายมูลไกลๆแล้วไปแล้วบอกว่ากุดซุ่มคุณภาพกว่าเนาะครับเนาะ อืม
ของ
ของอะไรก็การ
เลยไปพูด
ของอะไรว่ากันบ่คุณพี่ อ๋อบักพริก
ตามราคา
บักหมากก็ยังมีเอาเจ้าคิดเบิ่งว่าความละเอียดละออของเรานะ อ่าแล้วเอาบักหมากมาให้ผู้เฒ่าพร้อม บักพริกกระเทียม
เอาแกมา
แล้วก็อีหยังพี่น้องเต้าหู้เนาะครับเนาะเป็นเต้าหู้เป็น ปางหน้าอาญาเดี๋ยวเราเบิ่งว่าตลาดทรายมูลกับตลาดกุดซุ่มเนี่ยของมันสิแตกต่างกันปานใด อือหือ อืม อืม อันนี้ต้มหยังครับนี่คือศพใหญ่แท้
ต้มตับต้มปอดเจ้าฮะ
ต้มตับต้มไตต้มปอด
ยังในงัว
อ๋อมันมีเพียน้ำนี่ไหมไปเห็นเพีย
เหี้ย หัวน้ำ
นี่พี่น้องเพีย นี่เพีย ต้มเคียงใน โอ้แปลกอ๋อมันมี มันมีเพียน้ำพูดร้านค้ามาแล้วพี่น้อง สายเป็กสายโดกสายใดสายเป็นเป็กต้องมาพี่น้องผมนี่ดีที่สุดแล้วในบริเวณนี่พี่น้องกล้าเว้าเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไอ้ขั้นใหญ่สิว่าบ่มื้อนี้
ในก็สิมาอยู่ว่าจังละ
สิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องขอมา
ไม่แสน
อย่าเบิ่งพุ่มพวงแล้วก็อย่าเบิ่งตลาดอีกของบ้านใกล้เลียนเคียงบ้าวมีอันนี้บ่แม่นหมู่บ้านบ้าวมีก็จริงพี่น้องแต่
ไป
บ้าวมีก็ลึงก็ซ้ำบ้านบ้าวมีนั่นล่ะคนละหมู่บ้านก็จริงอยู่แต่ บ้าวมีมันเป็นคนคู่หมองเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับกับอีสานบ้านพูดพูดเตรียมงานเดี๋ยวเฮายามไปเมื่อกี้เฮา เดี๋ยวนี้ประมาณตีสี่ห้าสิบหรือตีห้าตีห้าถึงแล้วบ่บ้าวมีบ่แน่ใจ ประมาณตีสี่ตีสี่กว่านี่แหละตีสี่กว่าบ่ทันถึงตีห้าพี่น้อง คันสิเข้าพี่ภาษาก็คือมันสิแจ้งแล้วมันมันมันบ่คือ เอาเจ๊ใหญ่เฮาเฮาสิเบิ่งตั้งแต่ตอนเตรียมของพี่น้องผมจำย่ายเหลี่ยมได้บ่พี่น้องนี่ก๋วยเตี๋ยวแม่เหลี่ยมเลยครับเด้อใส่บริการกันได้อยู่บ้านไผ่พิกัดเฮาอันนี้สมหยังครับนี่สมแพะ สมงัวอย่าไปเว้าไปทั่วพี่น้องสมงัวห่อละเศร้าเนาะครับห่อบักใหญ่ ใหญ่แต่ใบตองอยู่บ่แม่ค่ะ
ใหญ่เบิดซุแนว
ใหญ่เบิดสู่แนวพี่น้องเอา เฮ้ยมื้อนี้เฮาต้องพิสูจน์อยู่บ่พี่น้องเฮาต้องพิสูจน์ว่าฟังคำเว้าบ่ได้ต้องพิสูจน์เนาะครับเนาะ ของเก๋ใหญ่เฮา ทุกเช้าเพิ่นสิมีบ้าวมีก็ต้องมาเอานี่ล่ะไปให้คุณแม่บ้าวมีอ่า กินเป็นอาหารเช้า เพราะว่าอยู่บ้านเฮาอยากสวยจังน้อยกระเพาะปลาบ่นี่ โอ้ต้มซีนบ่อยู่
ต้มซี้นเกาเหลา
อ๋อซบจักบาท
ซบสามสิบ
ซบสามสิบปานได้ฟรีพี่น้องผมแต่ว่าบ้ามีว่าอยู่บ่ดนดอกเข็นออกไปกันคนยางออกมาก็น่าจะเบิดเลยอันนี้มกหยัง
หมกไก่จ้า
มกไก่อันนี้มกไก่ทั้งเบิดเลยบ่
แม่นจ้ะ
อ่าเป็นมกไก่
หมกละสิบบาทจ้ะ
ราคาโคตรถูกอะแบบ ยังคงควบเป็นสิบบาทได้บ่ต้มสิ้น สามสิบบาท เอ้า ต้มได้จังไดขนาดตัวแม่ค้าว่าต้มได้จังไดสงสัยเราขางัวเองพี่น้อง อืม อันนี้เป็นของหวานแม่นบ่ โอเคอันนี้เป็นของหวานเป็นบวชกล้วย รถพุ่มพวงมันมาหรอบ่โอ้มันสิมีกระบะอีกคันหนึ่งพี่น้องอันนี้เฮาพักไว้ก่อนเนาะครับเนาะเฮาพักไว้ก่อนบ้ามีมื้อนี้ก็ต้องมีธุระต้องไปโรงพยาบาลอีกแล้วครับพี่น้องผมไปหาตาแดงของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ปลาต้องโกใหญ่เนาะ
เมืองเจใหญ่เราสิเอาหยังพี่น้อง
ใหญ่
เฮาต้อง เรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้านชาวบ้านแบบทางภาคอีสานของเฮาเนาะพี่น้องเนาะโดยจังหวัด
หมูเราอยู่บ่ล่ะ
เฉพาะจังหวัดยโสธรผู้ลงคนก็มาถาตาตีสามถารถพุ่มพวงอื้อหือบ้ามีบอกว่ามันเบิดไปหลายขวดที่ซัวรถสีมาพี่น้อง ไก่หมู่บ้านผู้ใดเอาเจค่อยขึ้นน้ำกลนบ่ได้ครับ
เจ๊หนู
เจจ้อยผู้กองอีกินต้มไก่แล้วเปิดงัวเปิดหมูป้าโธ่ว่าซั่นดอก เจใหญ่ได้ไปแล้วคุณพี่น้องเจ้าของปั๊มน้ำมันเด้น่ะเห็นบ่น่ะ เออเหลีย เหลียคุณแม่อยู่ <laughs> เหลียคุณแม่เจ้าของร้าน เอาเฮามีหยังเฮามาเบิ่งกันเอามาคุณพ่อคุณพ่อสายต้มเด้นี่ คุณพ่อสายต้ม
พ่อจะว่า
กระซำบานบามีแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มซีน
ปึ้งปึ๊ดปึ้งปึ๊ด
ซบเท่าใดบ่นี่
ห้าสิบบาท
โอ้ยปานใดฟรีคันต้มซีน ซีนลาบก็มีเนาะครับเนาะคือคือเป็นหมูบ่นี่ อ๋ออันนี้เป็นงัวเนาะครับ
เป็นงัวเป็นงัว
ซีนไปลาบพี่น้องงามๆเห็นบ่
กินงัวน้อย
นั่นกุดซุ่มเขาต้องงัวน้อย
เขาก็ติปิ
เขาพอที่ปี ไปขาเองกับมือเลยคุณพ่อ
ขึ้นกระจอกระเจียเขาหัวเขาสวนเขา
เออ ไป ไปตลาดพกมีดไปล่ำไปขาไปขาอยู่ทงใดบุญเนาะพี่น้องเนาะ
เล่นเขาหัวเขาสวนแล้วก็พอเอาซะ
เออ เออ
โอ้ยมีแตะไคร้
เมื่อวานผู้กองอีดกเข้าไปสามเปียกอยากจุงัวใหญ่เราตัวหน่อยๆว่าซั่นข่อยก็มาสิให้ให้เจ้าได้ว่าซั่นว่า
ต้มบุก เหม็น
บักไฟเดี๋ยวทาอีกขั้นหนึ่งพี่น้องอุ้ยกล้วยเล็บมือนางก็มีโอ้เป็นกล้วยไข่
ใช่
โอ้ของกุสุมมันหลากหลายกว่าแม่นบ่ นี่
ของพุทธจุ่มวอกแวะ
ของกุสุมมันหลากหลายกว่าพี่น้อง
ช่วยไปปุ่นเอา
อืมเบิ่งเต็มๆเนาะครับเนาะเบิ่งเต็มๆ
เอาหาว่าหัวหน้า ห้าสิบ
การรถพุ่มพวงเฮา เบิ่งวิถีชีวิตอันนี้สิไปว่าหกเจ็ดโมงบ่แม่นเด้พี่น้อง คันเดาผิดก็คนละอายุประมาณตีห้าตีห้านิดๆนั่นล่ะไปคันเดาบ่ผิดเพราะว่า เพิ่นมาเปิดร้านประมาณตีห้า เนี่ยครับเจ้าของร้านเพิ่นพากันมาเปิดเป็นร้านค้าสหกรณ์ของหมู่บ้านเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นปั๊มน้ำมันของเฮา ศาลหมู่บ้านแล้วก็เป็นร้านค้าสายเป็กพี่น้องสายเป็กต้องมานี่เบิดบ้านบ้ามีแต่เอเล่มานี่เบิดพี่น้อง เป็นบ้านไก่เลี้ยนเคียงบ้านพี่เมืองน้องเฮานี่แหละพี่น้องผมไปได้คู่หมอง
บ่หัวหน้า เศร้าเล่นการพนันแล้ว
อันนี้ก้อนเท่าไหร่ครับ ก้อนเท่าไหร่
ก้อนละบาทตัวน่ะ
ก้อนละบาทอันนี้ก้อนห้าบ่
ตัวคนละห้าตัว
อันกลมมีบ่
ผมผมมันยังอยู่บ่
หนึ่งสองเอาสองอันก่อนเบื้องต้นพี่น้อง
ยังเลย เสียง
เนาะ
หยาบ
มันมาด่วนมันต้องมันต้องเข้าใจนิดนึง มันอยาก มันอยากแข็ง ก้อนละบาท มีสองบาทก็กินได้เลยพี่น้อง
ได้ บีบแต่กันลูกค้าว่านั่นมา
เนี่ยบันทิว่าบ้ามีบ่วินี่มีสองบาทเนี่ยบ้ามีกินได้อะ
ค้าว่าได้ยิน
บีบแต่ก่อนครับ
บีบแต่บีบแต่
อืม นี่ รถพุ่มพวงของแท้ตรงแนวนี้พี่น้อง
ทหารมาส่งแล้ว
อืมบีบแต่เป๊กเป๊กผู้ใดห้อมหนึ่งเขาอยู่หิบมาเด้อผู้หนึ่งเขาอยู่พี่น้อง หนึ่งเขาเป้าไฟเนาะพี่น้องเนาะ ต้องมา อืม นี่ก็มาคือกันผู้บ่หนึ่งเขาเป้าไฟก็มาคือกันว่าซั่นคุณแม่ว่าอืมอืมอืม อืม เดี๋ยวเขาถ่ายอีกขั้นหนึ่งเขาเบิ่งไปเรื่อยๆไข่ปิ้งป่ะ เอา เขาไปทางไหนเนี่ยแม่ข่อยเดี๋ยวข่อยไปเอานะเอาเอาไข่ปิ้งใหม่หนึ่ง
ให้ปิ้งหน่อยนึงซะ
ครับเอาไข่ปิ้ง โลกินจังสี่กินสองให้ข่อยสองคุณแม่มารีทองเฮา กินไข่สองสามคำ พักไปใส่ลาบเจ้าคือโหดเจ้า อืมงามครับพี่น้อง พักใส่ลาบ
ไฟบ้านไหนเนาะบัดนี้น้อมพ้นไปบ่ค้าบ่ขาย
คู่มือเพิ่นเดินไฟตัวคู่มือโค้งไก่ ใครอยากฮู้ว่าเศรษฐกิจดีบ่ดีให้ให้เบิ่งราคาไข่ไก่กับโค้งไก่เนาะพ่อค่ะ
เออแม่นแม่น
โค้งไก่จักบาทครับผม
พวงไก่ก็ถุงละเศร้าห้าบาท
เศร้าห้าบาทยังไปได้อยู่แม่นบ่
เออเออเออ
อ่ายังไปได้อยู่โค้งละเศร้าห้าบาทเป็นถุงถุงละโค้งโค้งใหญ่ๆ อืม โค้งละเศร้าห้าพี่น้องคู่มือนี่โค้งไก่แต่ไม่บ้ามีเห็ดหน้าอยู่ผมโค้งละห้าบาท
เป็นหมก
อันนี้เป็นบ้าวหน่อย มันสั่นจีนพี่น้องบ้ามีอย่างที่บ่มีเวลาเฮ็ดพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าต้องไปหาอ่าตาแดงของเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะตาแดงของเฮาเบาหวานขึ้นพี่น้องผมต้องไปเยี่ยมไปยามถามข่าวกันเนาะพี่น้องเนาะ สีหลาดงามๆครับ
เลี้ยงเมื่อวานขึ้นไปเลย
มันอากาศร้อนก็กินหวานแน่ อืม
มันหวานแล้วลงไปยาก
ครับผมเอาเอาเราบ่ใคร
เอาอยู่บ่ครับ
เอาตัวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้ามีจกเงินจังน้อยพี่น้อง เอาไปมองไม่แม่นบ่ครับบาทนี่ ครับผมโชคดีครับรถพุ่มพ่วงเป็นมอเตอร์ไซค์เจ้าแรกของเราบ้ามีเกิดขึ้นมาหน่อยๆปสี่ปห้าปหกจำได้มีรถแนวนี้มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดทางอาสามาพี่น้องเพิ่นมาขายแนวนี้คู่มือบ้านเฮากะเรียนรู้แล้วก็ดัดแปลง แล้วก็เอาวิถีชีวิตของเพิ่นมาใส่ก็สบายจังหนึ่งบ่ได้ท่า คันท่ามอเตอร์ไซค์มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดก็พูดแล้วพี่น้องสาม สามโมงเช้า สัวสิได้เนาะครับเนาะ ถ่ายอีกคันหนึ่งเพิ่นไปบ่ละคันหนึ่งเพิ่นไปบังไฟนี่ หมายถึงสิสิมาขายอยู่บ่ อ๋ออืมแล้วข้าจันก็ไปหาเจ อืม ไปหาเจปกติสิมีกระบะอีกคันหนึ่งซึ่งอ่า เป็นพุ่มพวงแนวนี้ละเราก็ เพิ่นมา มื้อนี้ ทีมงานของเฮาบอกว่าเพิ่นหมานบังไฟ โอ้ยบ่อยเว้านี่เด้พี่น้อง เว้าบาปเราดิเจ้าเนี่ยหมานบังไฟบ่มาพะนามาแล้วพี่น้องมาแล้ว เอามาเด้อบาทนี่ผู้ใดสิมา ปกติมานั่งทากันเป็นสิบพี่น้องอยู่หน้าร้านค้ากินกาแฟทาแน่เป๊กเหล้าทาแน่โอ้ยบาทนี่หากับแก้มหากับเขาสู้พี่สู้น้องสันตัวละ รถคันใหญ่ของกะหลายกว่ารถคันน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ มาตั้ง ได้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 
ได้อยู่
เอาพี่น้อง นี่
มีอะไรสั่งแล้วไม่ได้
ยามกลางเว้นก็แล่น ยามกลางเว้นก็แล่นบั้งไฟยามมื้อเช้าก็แล่นตลาดนะพวกขาตาย
เออ ตายอยู่ดอกนักเงินตาย
ครับผม
อยู่ดอก
อยู่ดอก
ครับผม
นักกับแม่
นักเงินตายอยู่ดอก
มากับไปกดมัน
ฮะ
ว่าคนมันที่บาท
ได้ยินว่าสวยจังหน่อยไปขุดมัน
พอพื้นจะเริ่ม
อืม
ว่า
พ้นแล้วพื้น
เอาก็ขุดเลยนี่นะ
เอา หามาเบิ่งรถพุ่มพวงคันนี้แล้วเฮากาเตรียมตัวอาบน้ำไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลไปหาเยี่ยมญาติเฮาพี่น้อง เอาวิถีชีวิตแปลกๆของคนทางภาคอีสานมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะโอ้รถตะยานพี่น้อง รถตะยานคือมาตีหาครัวๆอืม ของมากหน้าหลายตาอยู่ที่หมู่บ้านใกล้เคียงของบ้านบ้าวมีก็คือหมู่บ้านไผ่เนาะพี่น้องเนาะของผู้มือบักเงาะถุงละเศร้าก็ได้หลายโลดเด้
ยังกำลังสองหลาย
อืม ได้หลายแล้ว
ร้อยสี่สิบ
อันนี้ร้อยสี่สิบอันนี้อัน
อืม
อันนี้ร้อยเก้าห้า
อืม อืม
เป็นสองร้อย
สี่สิบห้าสิบหก
สี่สิบห้า
อืมของมากหน้าหลายตา ลาบก็มีเห็นบ่ลาบใหม่ๆซีนเจ้านี่ไปยังไงพี่น้องโอ้โหยังสวยงามคือเก่าพี่น้องผมกินลาบเนาะคุณพ่อเนาะ
งานกินลาบแล้ว
กินลาบยังสวยงามคือเก่าพี่น้องพุ่นแดงจึงครึ่ง
แดงเดี๋ยวจะมา
เลียดเพียจัดไป
จะเว้นสีแดงใจวาย
อืม
ยังใจวาย
พะโล้เป็นอาหารตามสั่งปิ้งกวากปิ้งไก่ก็มีให้เบิ่งตะเลียบมันซะ
อืม
อืมปลาทูปลาดุก บักเงาะ
ปลานิ่น
พุ่นสิ้นเขาสั่งเหล้าสี่หาโลเขาก็สั่งเห็นบ่นั่น
สิบ เออสี่ห้าโลก็มี
สี่หาโลก็มีก็สั่งกันเนาะคุณพ่อเนาะ นี่คุณพ่อพ่อประจำคือเป็นหยังบ้ามีต้องมาลัดเอาอ่ากับเขาอยู่บ้านหมู่บ้านนี่เพราะว่าหยัง ก็คือขอหนึ่งเพิ่นมาเช้า
มันราคาถือความ
แม่บ้าวแม่นราคาถูกมาเช้าบ้านบ้าวมี เพิ่นอยากออกสวยจังหน่อยแม่ค้าเฮาบ้านนี้แม่บ้าวมีเป็นคนตื่นดึก ก็ต้องเตรียมกับข้าวไว้เพิ่นบ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวพี่น้องผมสุขภาพเพิ่นคุณแม่มะลิทองเฮาสุขภาพก็บ่ค่อยดีแล้วพี่น้อง เนาะครับเนาะเอ้า อำลาพระจากพี่น้องไปซ้ำนี่ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจะมีใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ